สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์จิตแจ่มใส ดูดวงรายสัปดาห์ 25 ถึง 31 สิงหาคม 2568 ดวงรวมๆนะจ๊ะ ดูดวงฟรีกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยจ้ะ สามดาบ ราชาถ้วยและพระราชาถือเหรียญ ราชามาสองใบ หนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหว เป้าหมายชัดเจน ต่อให้อกหัก ต่อให้ผิดหวัง ต่อให้ไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังยึดมั่นในเป้าหมายและอุดมการณ์ สอบครั้งนี้ไม่ติดรอบหน้ากูสอบใหม่ สัมภาษณ์ที่นี่ไม่ติดกูก็ไปสอบที่ใหม่ คือมันเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ไม่ยอมแพ้ เพราะว่าราชาถ้วยเนี่ย นั่งบัลลังก์อยู่กลางมหาสมุทร ปัจจัยแวดล้อมควบคุมไม่ได้ บางทีมันก็ไม่ใช่แค่ตัวเราอย่างเดียว บางคนเตรียมตัวมาดีมาก เสนอแผน เสนอโปรเจกต์ เสนอลูกค้านู่นนี่ แต่บางทีมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่สำเร็จ ปัจจัยภายนอกคืออะไร คู่แข่ง อะไรหลายๆอย่าง ควบคุมไม่ได้ แต่เราต้องควบคุมอารมณ์ตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีไพ่สามดาบขึ้น อาจารย์ก็จะบอกว่าอกหักผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ได้ก็แค่สู้ใหม่ หนักแน่น หนักแน่น ไพ่สองใบเป็นราชา หนักแน่น แล้วคุณจะสมหวัง เพราะฉะนั้นยอมแพ้หรือยัง ถ้าไม่ยอมแพ้และยังชัดเจนกับเป้าหมาย ลุยได้เลย มีโอกาสประสบความสำเร็จ แล้วไม่ใช่แค่ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน ข้าราชการ การสอบ การสัมภาษณ์ต่างๆ คนที่ทำธุรกิจก็เหมือนกัน ทำไมถึงพูดแบบนั้น ราชาเหรียญ เจ้าสัว รวย แกเอ้ย ล้มแล้วรีบลุกนะ ผิดหวังได้ ร้องไห้แป๊บเดียวแล้วก็สู้ใหม่ ลองผิดลองถูกทำไปเถอะ มันก็มีตัวอย่างของเจ้าของธุรกิจร่ำรวยมหาเศรษฐีหลายคนในเมืองไทยอ่ะ เขาก็ล้มลุกคลุกคลาน แต่เขาไม่ยอมแพ้ไง เป้าหมายเขาชัดเจน ย้อนกลับมาถามตัวเองนะ เราเป็นคนวันอาทิตย์ เป้าหมายเราชัดเจนแค่ไหน ถ้าตั้งใจ ถ้ามุ่งมั่น ถ้ายังชัดเจนกับเป้าหมาย แม้จะอกหัก แม้จะเสียใจ ก็ทิ้งความผิดหวังไว้ตรงนั้น แล้วลุยแล้วสู้ใหม่ อาจารย์ส่งกำลังใจให้ สำหรับความรักไพ่ขึ้นแบบนี้ก็ต้องทำใจยอมรับอย่างหนึ่ง สามดาบคือปัญหาที่เกี่ยวกับความคิดทัศนคติ ส่วนใหญ่ไพ่แบบเนี้ยฝืนๆ โดนบังคับจิตใจ จำเป็นต้องจำใจทำ ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ ไม่ได้อยากทำแบบนี้ แต่ด้วยความที่ว่ารักแฟน อย่างเงี้ย ก็จะเป็นต้องจำใจจำยอม อันนี้คือสามดาบ แต่บางคู่ก็หมายถึงการทะเลาะเบาะแว้ง บางคู่ก็หมายถึงเรื่องของการนอกใจ รักซ้อนและมือที่สาม สิ่งสำคัญคือถามตัวเองว่าไหวไหม การนั่งนิ่งๆเนี่ย การไม่พูดอะไรนะ ไม่ได้หมายความว่าไม่เจ็บปวด ราชาเหรียญ ราชาถ้วย เก็บอารมณ์ได้เก่ง บางครั้งก็เหมือนจะเข้าใจ แต่สุดท้ายอ่ะ ยังนิ่งอยู่ได้เพราะอะไร ไพ่ยังไม่เห็นไปไหนนะต่อให้ทะเลาะกันจะเลิกกันจะอะไรอาจารย์ยังเห็นนั่งอยู่กับที่ อดทนได้อดทนไปวันไหนไม่ไหวค่อยบายบายก็ได้เนาะ ส่วนเรื่องของคนโสด คนโสดบางทีมันเป็นคนที่แบบเพิ่งโสดอะเพิ่งอกหักมาอาจารย์ ก็เยียวยารักษาแผลใจไปก่อนไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน แต่คนที่โสดมานานแล้ว ระวังรักซ้อนจริงๆมันมีไพ่เจ้าสัวโอ้โหแฟนรวยสายเปย์สายป่าเธออาจจะได้เจอป่าได้เจอแม่บุญทุ่ม แต่มันมีสามดาบขึ้นไงแกเอาเงินอย่างเดียวได้ไหม มันมาเปย์แกมันซื้อของขวัญให้แกหรืออะไรเงี้ยแกเอาเงินอย่างเดียวได้ไหมแต่แกอย่าไปรักมันได้ไหมคนวันอาทิตย์เอาเงินก่อนได้ไหมลูกอย่าเพิ่งไปรักมันเพราะว่าถ้าเราไปรักมันนะเราเจ็บบางทีมันมีคู่มันมีเจ้าของอยู่แล้วอันนี้คือเตือนคนโสดนะ ส่วนเรื่องของการเงินดีไหมดี ดวงการเงินดีทำไมถึงดีก็ราชาเหรียญเนี่ยอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวย ไพ่ใบนี้หมายถึงดวงอุปถัมภ์ มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมใจป๋าใจป้ำใจสปอร์ตใจดีให้เงินลงทุนช่วยสนับสนุนเรื่องเงิน หรือบางคนจะมาในลักษณะในเรื่องของอย่างที่พูดไปอ่ะของขวัญของรางวัลของมีค่า ซื้อของให้เปย์เรา แต่มันเจ็บปวดเพราะว่าถ้าเราเอาใจไปเล่นเนี่ยพูดยากเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์คิดเอาแต่เงินอย่างเดียวพอนะอย่าเอาใจลงไปเล่นเพราะว่าบางทีไพ่สองถ้วยหมายถึงจับปลาสองมือ รักสอนอย่างเงี้ยมันจะมากับความรักเงินทองจะมากับความรักเงินทองจะมากับความเจ็บปวดโชคลาภโดดเด่นมีโอกาสได้ถูกหวยรางวัลใหญ่ ไพ่ธาตุน้ำเนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับพญานาคไพ่ถ้วย แนะนำบูชาพญานาคแล้วดี นาคบาศเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของงูกินหางมีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตายเงินเข้าตลอดใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาแล้วดีสัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้บูชาพญานาคเราจะได้โชคได้ลาภรักที่มีปัญหาคู่รักที่ละหองระแหงง้องแงงงี่เง่าทะเลาะกันบ่อยๆบูชาแล้วดีมือที่สามหรือรักซ้อนต่างๆก็ลองดูได้ ความรักอาจารย์ไม่กล้าการันตีนะเพราะบางทีมันเกี่ยวกับบุญสัมพันธ์ด้วยแต่ถ้าเรื่องเงินอาจารย์การันตีรวมไปถึงช่วยเรื่องเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมคนรักคนเมตตาแล้วยิ่งช่วงเนี้ยคนวันอาทิตย์มีเกณฑ์จะเจอสายเปย์อ่ะ ก็ต้องเทมาสิคะเพราะฉะนั้นพกพญานาคติดตัวไว้ได้ครอบจักรวาลเรื่องเงินเรื่องเมตตาเรื่องของความรักความสามัคคีอะไรใดๆได้หมดนะชุดนี้239บาทย้ำ239บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางอยากได้พิมพ์สนใจพญานาคอยากได้แคปหน้าจอแล้วส่งรูปนี้มาอาจารย์ยินดีให้บริการค่ะไม่มีเก็บปลายทางนะ239บาทรวมจัดส่งให้แล้วนะคะ โชคลาภโดดเด่นบอกแล้วนะว่ามีเกณฑ์ถูกหวยเรื่องเงินนะอาจารย์เตือนเรื่องเดียว ความขัดแย้ง เธอเสียเพื่อนเสียฝูง เสียมิตรภาพความสัมพันธ์ เพราะเรื่องเงินมาเยอะแล้ว ก็อย่าให้ใครยืมเงิน บางทีคนวันอาทิตย์อะเนาะด้วยความที่ว่าดาวอาทิตย์อะอาทิตย์คือศูนย์กลางจักรวาลหน้าใหญ่ หน้าใหญ่ใจโตนะ แล้วก็หมดเยอะนะคะ เราไม่ต้องไปคาดหวังให้เงินเขาช่วยเขาแล้วเขาจะมาซาบซึ้งสำนึกบุญคุณน่ะ พูดยากนะ อกหักทีหลังนะ ช่วยไปก็รู้สึกดี แต่บางทีเขาไม่เห็นหัวเขาไม่เห็นบุญคุณก็มาอกหักเสียใจในภายหลัง เพราะฉะนั้นไม่ต้องใจป้ำกับใครค่ะ รักตัวเองให้มากๆ เพราะว่าเงินและผลประโยชน์จะนำมาซึ่งความขัดแย้งหรือความเสียใจได้ในภายหลังเนาะ ส่วนเรื่องสุขภาพระวังคอเลสเตอรอลนะคอเลสเตอรอลไขมันในเลือดสูง น้ำตาลในเลือดสูงย้ำกับอีกอันนึงมันจะเกี่ยวกับหัวใจ จุกเสียดแน่นหน้าอกหัวใจต้องระวังนะคะ อาจารย์ขอบอกบุญนะ 15 กันยายนทำบุญกับเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์ร่วมบุญได้ตามจิตศรัทธา หรือใครอยากจะซื้อใบมีดโกนถวายวัด หรือใครอยากจะทำบุญกับมูลนิธิโรคหัวใจ หรือเกี่ยวกับเด็กที่เป็นโรคหัวใจอะไรตามมูลนิธิต่างๆ ก็แล้วแต่สะดวก ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook หรือทักแชทมาใน TikTok ได้ เลขเด่นเลขมงคล 305 305 สาธุ สาธุ เป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ